หนูชอบพี่เหรอไม่ได้นะ
ไม่ใช่พี่
อ๋อ
ช็อต feel
สวัสดีครับป้าสวัสดีครับสวัสดีครับป้า
ถูกป่ะอ้าวมาแล้วเหรอครับอันนี้
วันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือน
พี่ยูสวัสดีครับพี่
กลับมาแล้วครับคุณเจตตี้
สิ่งที่สวยงามในชีวิต
ไม่มีอะไรครับผม
ที่พบเจอ
เที่ยวเป็นไงบ้าง
สบายตัวเนาะ
คงไม่เหลือคุณค่า
สบายตัวเลยนะ
ถูกมาแทนด้วยดวงตาของหนึ่งของ
มาดีสิมาดีสิเรา
ฮัลโหลครับป้า
เป็นไงเรา
ผมมีอะไรจะบอก
ว่า
พรุ่งนี้ผม
ฮะ
พรุ่งนี้ผมได้คอมแล้วบอสซื้อให้
อ่าเอาดีเขาใหม่เลยเหรอ
ใช่
ตึงเลยนะ
ป้ารอเลย
โอ้โหบอสทั้งหมดไปเยอะเลยเนี่ยตึงจริงคนนี้
โอนให้ผมมาเนี่ย
กี่แสน
คอมนะพี่ซื้อคอมหรือเป็นเลี้ยงสาว
ซื้อคอมน้อง
ไม่แล้วมึงเอาตังค์
ถ่าย TikTok
ไม่ได้เราเอาตังค์ไปอะไรนี่หรือเปล่าพัดยงพัทยาไปเนี่ย
เออใช่ใช่ครับพี่ลีนผมเห็นด้วย
ผมไปแค่สองวันเอง
เขาเขาเขาคือเขานั่ง Grab ไปกับสาวอ่ะไปกลับกรุงเทพอ่ะคือแบบไปกินเบียร์กรุงเทพกัน
เอาดีดัง รวยจัดดังแก็บไป
แล้วก็แล้วก็นั่งมาพัทยาต่อโอ้โหคือสบายตัวจริง
เอางี้สนุกไหมสนุกไหมไปเที่ยวสนุกไหมครับ
สนุกครับป้าก็
พักผ่อนเนาะ
สนุกดีครับ
อืมอืมเฮฮานะเฮฮานะแก๊งนี้ไปทั้งแก๊งเลยป่ะเขาไปทั้งแก๊งเลยป่ะขอบคุณโปโลนะครับ
มาถึงอะไรครับป้า
ไปถึงเขาไปทั้งแก๊งเลยใช่ไหมที่ผู้หญิงเราเขาอยู่นมผงไม่ใช่เหรอ
ฮะ
อ้าว
อะไรผม
สปริงอ่ะสปริงนมผงอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้อะไรพูดมันไม่
ไม่ เปียก
มันไม่ทันแล้วลูกเขารู้กันหมดละ
ไปสองคนครับไปสองคน
โอเคอ๋อนึกว่าไปเที่ยวกันเป็นแก๊งแล้วเป็นไงบ้าง
มาถึงอะไรป้า
เป็นยังไงบ้างสนุกไหม
ก็สนุกดีครับสนุกดีพักผ่อนครับ
เออ ได้เจอคนดีๆก็ดีละคนนี้ก็คือเราก็แบบก็ดีเลยเนาะถูกไหมสำหรับเรา
ครับป้า
เออ
เต็มที่ครับเต็มที่
เราได้เราได้แบบเจอคนที่ใช่ป้าก็ดีใจด้วย เราก็อยู่โสดมานานถูกไหมล่ะ
แต่ผมอะอยากเบรกบูทแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ผมแบบ
รันรันแบบรถแรงๆเลยอะ
ใช่ผมแบบไม่กล้าขับเพราะว่าเนี่ยแหละส่วนหนึ่งด้วยมันมันไม่ไหวป้าแม่งโหป้าต้องมาดูแบบผมอะที่ผมทำงานอะแม่งไม่ไหวจริงเว้ยใช่ป้าไม่ไหวจริง
อันนี้ก็คือซื้อความใหม่เหรอ
ใช่ครับบอสบอสเขาซื้อให้ครับป้า
โอ้โห
เขาแบบเอาคอม
ก็อยากให้เราเล่นนะเนาะพูดถึงอะก็อยากให้เราเล่นด้วยไง
อัใหม่ ใช่ครับ
จะได้สนุกสนุกเออโชว์ฝีมือเต็มที่อะนี่ขนาดกระตุกนะถูกปะ
กระตุกกระตุกป้ากระตุกจริง
ครับก็นั่นแหละดีแล้วบอสจัดให้เราก็สนองไป ยาวๆไปเนาะรันไปรันไปปีนี้โอเคปะ
ได้ครับป้าแต่ผมกลับมาผมยาวแล้ว
อื
ผมยาวเลยป้า
อ่ายาวเลยก็แล้วตอนไปยาวไหมตอนที่ไปพัทยา
ไปถึงแล้วไปหาเขาเหรอ
หมายถึงว่าเที่ยวยาวไหมหมายถึงว่าเที่ยวสนุกแบบเที่ยวยาวเลยเนาะใช่ไหมล่ะ
สองวันครับสองวันครับ
สองวันสองคืน
วันที่หนึ่งกับวันที่สอง
อืม
ใช่ครับเอ้ยวันที่สามเอ็ดกับเอ้ยวันที่หนึ่งกับวันที่สองครับ
ว่าจะโอนสักสิบล้านอยู่
ยาว
แต่ที่เหลือที่ผมไม่อยู่
อืมอืม
ที่ผมไม่อยู่ที่เหลือผมไปกับครอบครัวไง
อ๋อครับ
แต่ว่าเขาที่ไปเจอเขาวันที่หนึ่งกับวันที่สองครับสองวัน
มีคน request มาขออีกเพลงได้ไหมครับ
ที่เหลือที่ผมแบบหายไปก่อนอันนี้คือผมแบบไปกับครอบครัวมาครับ
อ่าดีละดีละเที่ยวครอบครัว
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ต่อเลยก็ได้ครับ
ครอบครัวแล้วก็เปลี่ยน feel ไงเปลี่ยน feel
อ่าเปลี่ยน feel feel แฟนถูกไหมล่ะ
หยอกครับหยอกครับ
อะไรวะ
feel แฟนถูกไหมล่ะสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
มันก็ มานั่นแหละครับเรื่อยๆป้า
อืม ดีแล้วเห็นเรามีความสุขปาก็ดีใจ ที่มีแบบเป็นตัวเป็นตนนะนะ ถูกไหมล่ะเพราะเราก็เอาตรงๆก็ตรงๆกันนะสาวก็เยอะถูกไหมล่ะ
โอ้เนี่ยครับบอสซื้อให้ผม
เขาเอาบอส
ไปละ นั่นแหละบ้ามัน
ดีแล้วก่อนหน่อย ก่อนดีปีใหม่นะครับ
ครับป้ารักครับป้าได้
ครับรักครับ
ได้พูดยังครับ
ได้แล้วลูกนี่
โอ้
เดี๋ยว
กี่พูดไปกี่ทีครับเนี่ย
ห้าทีครับลูก
ห้าทีเหรอ
ใช่ครับ นั่นแหละป้าก็รอติดตามผลงานเราแล้วกัน TikTok ที่ป้าดูเมื่อวานก็ เนาะเออ ติดตามติดตาม รักกันนานๆครับ
โอ้ครับ
เอามาแนะนำให้ป้ารู้จักด้วยโอเคไหมแนะนำให้ป้าด้วยนะแฟนโอเคไหมครับ
เต็มที่ครับเต็มที่ครับ ถึงอะไรครับแนะแนะนำ
เอามาแนะนำครับเนี่ยถ้าเขาอยู่ในถ้าเขาเล่นเกมด้วยก็เอามาแนะนำก็ได้ถ้าถ้าเขา
โอ้ผม กระทืบให้ด้วย
ฮะ ทำไมในเมืองกระทืบมาข้างนอกไม่เห็นกระทืบเลย
เขาเก่าไงเขาเป็นโจทย์ผมไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค ได้ครับได้ได้ได้
ไม่ค่อยไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่
มา stream ด้วยนะคนดูคิดถึง
พอได้ครับ
ครับ
วันนี้น่าจะมาแหละครับแต่ว่า
ครับดีครับลูก
เรารอดูแจ็คก่อนว่าว่าแจ็คมาหรือเปล่า
ได้ได้ครับได้
แต่พรุ่งแต่ถ้าเกิดว่าผมได้ความหมายพรุ่งนี้ผมก็ยาวแล้วลากยาว
ได้แต่พูดแต่พูดถึงตัวนั้นก็หายเลยนะเนี่ยสองวันละ ตัวนั้น ตัวนั้นก็หาย ซี บี ดี บี ดี ดับดับเย่เย่ ซี บี ดี บี ดี ดับดับเย่